ก็เลยดึงจิตเนี่ยมาโฟกัสอยู่ที่ลมหายใจนะคะบรรยากาศข้างนอกเนี่ยมันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นหลายอย่างมากเลยเมื่อเช้า ก็เลยดึงจิตเข้ามาอยู่ที่ลมหายใจ แล้วทีนี้มันเริ่มผ่อนคลายมันเริ่มคลายลงแล้วทีนี้ก็ มันก็เลยกลับมาควบคุมกลับมา สถานการณ์ ได้เองนะคะชีวิตมันก็เลยง่ายขึ้นก็เลยถึงอยากจะมาไลฟ์วันนี้แหละที่บอกว่าพลังจิตของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนชีวิตของเรานะคะ เราทุกคนมีลมหายใจอยู่แล้วมันจะ ฝนตกแดดออกจะเกิดพายุถล่มข้างนอก ยังไงช่างเขาแต่ให้คุณเอากลับมาอยู่เอาจิตกลับมาอยู่กับลมหายใจของคุณให้ได้แล้วมันคลี่คลายพอคลี่คลายเสร็จ ปัญหาทุกอย่างทีนี้มันก็จะแก้ไปแล้วตาม step ของมันตาม step ของมัน นะคะ แล้วทีนี้แหละก็เลยอยากจะ เอาสิ่งนี้มาเล่าให้พวกเราฟังนะคะพลังในตัวของเราทุกคนเนี่ยมีกันอยู่แล้วกันทั้งนั้นเลยแต่เราก็ต้องใช้ให้มันเป็น เรามีลมหายใจกันอยู่แล้วทุกคนมีอยู่แล้วนะคะ อย่าเพิ่งไปมองหาสิ่งข้างนอกเพื่อที่จะมาทำให้ตัวเองมีความสุขอุปกรณ์เรามีอยู่วัสดุเรามีอยู่เรามีสำคัญมีกุญแจอยู่แล้วเนี่ย ใช้ลมหายใจของเราใช้พลังจิตณตอนนี้นะมีมี่เชื่อว่า ทุกคนอยากจะเปลี่ยนชีวิตไปแบบว่า ให้มัน ทันใจใช่ไหมเราชอบอะไรที่มันแบบปิ้วปิ้วพอดีดนิ้วดีดมือแบบเนี้ยมันมาไวขอบคุณหัวใจขอบคุณหัวใจ คุณ จำชื่อเล่นไม่ได้คุณทิชาแล้วก็ครูพี่ปิ๋ว ขอแวบหน่อย <laughs> ขอบคุณค่ะสำหรับ กำลังใจสำหรับหัวใจนะครูพี่ปิ๋วและใครอีกคนหนึ่งไม่รู้ยังไงก็ขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันนะคะเพราะว่า เราเชื่อว่าทุกคนก็ปรารถนาที่จะมีความสุขแล้วทุกคนก็มี จิต อันมหัศจรรย์อ้อว่าไปแล้วนี่อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดนะคะว่าจิตของเราเนี่ยเขามีพลังนะเขามีพลังมหาศาลเลยแหละถ้าเราใช้เขาเป็น